สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ นานมากแล้วที่แคทไม่ได้ทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครั้งที่แล้วที่แคททำ Black Trumpet วิดีโอสุดท้ายก็ไม่ได้อัปโหลดเลยเพราะว่า กล้องถ่ายเสียแล้ว วิดีโอหายไปเลยก็เลยไม่ได้ใส่ให้เพื่อนๆได้ชมกันคลิปสุดท้ายนะคะ คือ ตอนนี้เรามา ช่วงนี้นะคะเห็ดมอเรลกำลังกำลังออก กำลังจะออกนะคะวันนี้เราก็เลยมาเช็คดูว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ค่ะก็ Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ค่ะไปหาเห็ดกันเลยค่ะ
เจอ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 
เจอละ
เออ
โอ้โห ค่ะเพื่อนๆอาทิตย์นี้นะคะก็ฝนตกโชคดีมากเลยปีนี้นึกว่าฝนจะไม่มาเสียแล้วเพราะว่าถ้าหากฝนไม่มาก็ไม่มีเห็ดอะเนาะ ไหน
บ้าน
ทักทายเพื่อนๆก่อนนานมากแล้วไม่ได้เจอเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาเห็ดอะไร
อ่าเห็ดมอเรลนะครับ
วันนี้มาหาเห็ดมอเรลี
สวัสด อะไรอ่ะวันสงกรานต์เนาะ
ปีใหม่วันสงกรานต์
อืม ร่ำรวยกันทุกคนนะครับนี่ครับเห็ดนี่
โอ้ นู่น
อืม
นู่นนู่นนู่นยืนอยู่นู่นค่ะ
นั่น นู่น
นี่ค่ะ
นู่น
อาทิตย์นี้ฝนตกเยอะนะคะอาจจะ
อาทิตย์หน้าจะมีละเห็ดเนี่ย
มี ใช่อาจจะมีเอ่ออะไรอะ
อะไร
พวกแซนอะไรเนี่ยเนาะฝนตกไม่
ทรายทราย
ทรายมันก็จะกระเด็นขึ้นเห็ดตามเห็ดเยอะเลยนะคะ
ดิน เอาเลยนะ
มาไหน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 
นี่นี่
โอเคอ่ะตัด
นี่ นี่ เนี่ยเห็นไหมมีดินนี่
โห กำลังสวยค่ะอ่อนๆเลยค่ะ
นะ
โอ้โหโชคดีวันนี้แค่ไม่ต้องทำงานนะคะ ก็เลยมาเดินป่ากับพี่ลูก
อยากทำแต่ไม่มีงานให้ทำใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
โอ้ย
poison oak นะเนี่ย
โอ้หลายดอก
อืม
นี่ค่ะตรงนี้ก็มี นี่
เนี่ยมีดยาวๆอย่างเงี้ยง่ายดี
นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โห เมื่อกี้แค่เห็นแค่ดอกเดียวนึกว่ามีแค่ดอกเดียวนะคะ
อืม อืม
ดูนี่อ่อนๆเลย
นู่น ดอกนั้นดอก
โอ้โหโชคดีจังเลย นี่ ไหนไหนไหน
นี่ดอกนี้ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
ดีที่มันไม่ได้อยู่ที่อ่ะที่ดินมันก็เลยไม่
มีใบไม้มีอะไรด้วยก็เลยไม่ค่อยมี
ไม่เปื้อน
ดินกระเด็นขึ้นเห็ด นี่นี่นี่ โอ้ ทางนี้ค่ะทางนี้นู่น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 
อืม
โอ้โห โชคดีโชคดี ค่ะก็อีกไม่นานก็คงจะมีเห็ด ผึ้งหวานแล้วนะคะทุกคน ก็อาจจะเป็นอีก
ได้
สองอาทิตย์ประมาณสักสองอาทิตย์นะเนาะ
สองสามอาทิตย์แล้ว
สองสามอาทิตย์ นี่ นี่ ถ้ากินนะป่ะนั่นอะ
อืม
ใช่ไหม โอ
อืม
้
ไม่เป็นไร
ไหนดู
เนี่ยตอนนี้เน่าแล้วนี่
ไหน อ๋อนี่แปลว่าเกิดช่วงที่อ่ามีแดด
มันร้อนๆมันเกิดมาครั้งหนึ่ง
เออ
ชุดหนึ่ง
แถวนี้คือช่วงที่เรา เขาเปิดให้ล่าสัตว์นะคะล่ากวางนี่ เราเคยมาแถวนี้ก็เลยรู้ว่าเขาอ่า แบบตัดไม้มาไถดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่อยๆดูแถวนี้
อืม ก็เลยรู้ว่าแถวนี้มันมี ที่ที่จะเกิดเหตุ ยังไม่มีใครมานะคะนี่ แต่ว่าถ้าลงไปทาง ใต้นะคะทางใต้ของ แคลิฟอร์เนียก็มีคนไปเก็บเห็ดแล้วนะคะ เขาไปเก็บเห็ดไฟไหม้ก็เป็นเห็ดมอเรลเหมือนกันแต่ว่าเป็นเห็ดไฟไหม้ มันจะไกลหน่อยแค่ทำงานอยู่ก็เลยไม่ได้ไป ช่วงเริ่มต้นนี้ก็จะหายากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะออกในที่แบบ ยังไงอะติดติดแบบอยู่ใต้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันยังไม่ได้เยอะ
นี่เห็ด
โอ้นี่เน่าป่ะ
อืมจะเน่าแล้ว
กำลังจะเน่าแล้วเนาะ
นี่ดอกนี้นี่นี่ดูสิ
แต่ยังใช้ได้ไหม เราแค่เอาไปกินก็โอเคอยู่นะคะ
นี่ดู
ไหน โอ้ย ทางนู้นก็เห็นด้วย ไหนไหม มาทางนี้หันมาทางนี้เลยสิ โอ้นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย ขามาด้วย พยายามตัดดินออกเพราะว่า มันเปียกอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดินมันก็จะเข้าไปข้างในเห็ด เห็ดนี่ดูเห็นไหมคะมันก็จะเป็น โอ้ดูใกล้ไม่ค่อยชัดเนาะ นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบ มีรูเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าดินเข้าไปก็จะล้างยากหน่อยนะคะ
สองดอก เล็ก
ก้มดูตั้งนานดูค่ะ
ๆอืม
ดอกนี้เก็บได้แล้วค่ะ นี่
อืม
ยังใหม่ๆอยู่เลยดูค่ะ นี่ อ่ะ ตัด ดูโห ขาวมากเลย
อืม
ยังเล็กอยู่เหรอ
อืมสองดอกสองดอก ได้อยู่มั้ง
แค่เพิ่งเดินผ่านมาตรงนี้นะคะ แต่ไม่เห็น <laughs> ที่ลุกมาก็เห็น อยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ
นี่
โอ้
เน่าแล้วนี่
ตรงนี้ก็มี อันนี้แปลว่าออกช่วงที่มีแดด
โอ้
ช่วงที่ร้อน
อืม
คืออ่า ช่วงอ่า ท้ายเดือนสามอะเนาะ ท้ายเดือนสามก็จะร้อน ร้อนมาก แล้วอ่าตอนนี้ก็มาหนาวอีกทีนึง ก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ โอเคตัดค่ะ
เล็ก
ทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ ดู เฮ้ย หายไปไหน ดูนู่นค่ะ นี่ ใหญ่เลย นี่ค่ะ โอ้โห ดูนี่ค่ะ ดอกนี้ใหญ่สุดนะคะ ของวันนี้นะคะ นี่ สวยงามมากเลยดูค่ะ นี่ สีเหลืองเลยดูค่ะ โอ้โห น่ารักมาก เอ้ย เฮ้ย วันนี้ก็จะมืดหน่อยนะคะจะ ไม่รู้ถ่ายมาจะเห็นชัดหรือเปล่าดูค่ะเห็ดค่ะ แต่ว่าอาจจะเน่าแล้วนะคะดูสีดำๆหรือว่าจะใช้ได้โอ้ใช้ได้อยู่ค่ะ ไหนดูสินี่ โอ้ใช้ได้อยู่ อย่างโอเคอุ้ยแค่เห็นดอกหนึ่งสองดอกใหญ่มาก มาตัดนี่กันแล้วก็ไปดู ดูค่ะทุกคน ดูดอกนี้ด้วย ดูดอกนี้ค่ะ โอ้โห นี่ ขายาวเลยค่ะดู ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สวย ไม่มีทากกินด้วยอะ เราพยายามตัดขายาวๆออกไปกินได้ นี่ ตัดยาวๆเลย เฮ้ยยังเหลืออีกนิดนึง ดินติดมามา ตัดออก โห ยาวมากเลยค่ะดู อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วแต่ก็ยังโอเคอยู่แต่ดูดอกนี้เน่าแล้วนะคะดู นี่ค่ะ โอ้โหดูนี่ กิ้งกือ มาค่ะมาเก็บดอกนี้ใหญ่มากเลย ดูนี่ นี่ค่ะ โห สวยงาม <laughs> ได้แล้ว นี่ค่ะดูค่ะ ตัดตรงนี้เลยนะคะนี่ ไหนจะดูดีๆหน่อย โอ้โหที่ตรงนี้แค่เก็บได้ประมาณห้าดอกนะคะ อุ้ยนี่นี่นี่ ดอกใหญ่อยู่ตรงนี้อีก <laughs> นี่เลยค่ะ นี่ เห็นชัดไหมเอ่ยเนี่ย เอา ตัดเลยดูนี่ เอานะคะดูดีๆนะคะ นู่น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  โอ้โห อีกสองดอกอยู่ตรงนี้ ดูค่ะ นี่ ใช้ได้เลย แล้วก็ดอกนี้ แปดดอกแล้วนะคะ ไหนดูซิมีอีกไหม อุ้ยนู่น นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยดูนี่ค่ะ ช่วงนี้ราคาดีนะคะ ถ้าคนไปเก็บเห็ดไฟไหม้ เป็นเห็ดมอเรลแต่เกิดที่แถวไฟไหม้ก็จะเยอะนะคะ เผาหนึ่งนี่ก็ประมาณสามสิบเอ็ดเหรียญ กิโลหนึ่งก็ประมาณหกสิบห้าค่ะหกหกสิบห้าเหรียญนั่นนะคะ โอ้โห ดูนี่เลยค่ะ โอ้โห เริ่มเทิม เราเจอเห็ดที่ เดินไกลนะคะ นี่ใหญ่มากเลย หวังว่าฝนรอบนี้จะช่วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะตกอีก นี่ค่ะทุกคน ถึงตรงนี้ก็เจออีก นี่สวยจังเลย เห็นไหมคะ โห เห็ดอ่อนๆเลยค่ะ ดู กำลังงาม นี่ โอ้ย อันนี้มีอีกดอกนึงนี่ เกือบจะผ่านแล้วนะคะเนี่ย ดูนี่ค่ะ สวยงามมากเลย โอ้ โอ้โห มีเห็ดเยอะ ทุกคนค่ะ มีเห็ดเยอะค่ะมา เก็บตรงนี้กัน โอ้ย สวยงามมากเลย นี่ค่ะ นี่นี่นี่ อันนี้อีก ถ้าเป็นแบบนี้ไซส์นี้เก็บได้หมดนะคะ นี่ นี่ โอ้โห สวยจังเลย มาดูนี่ค่ะ นี่ ดูนี่ มานี่นะคะ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้โห ทำไมสวยจัง โอ้โห ดูค่ะทุกคน ดูตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็มาดูทางนี้ค่ะ โอ้โห แถวนี้ก็มีดูนู่นค่ะ มาค่ะเก็บเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เก็บเก็บเก็บ นี่ตัดดอกนี้ ก็ตัดดอกนี้ เห็ดนี้ก็จะดูยากนะคะถ้าแคท วางกล้องลงก็จะ เวลาแคทเก็บก็จะมองไม่ค่อยเห็นเห็ดแคทก็เลยต้องจับกล้องถ่ายเอาไว้นะคะ นี่ ดอกนี้ดึงออกมา ดูตรงนี้เลยค่ะ นี่สามดอกเรียง ดูนี่เลยค่ะนี่ ดูดอกนี้สวยงามมากเลย ใหญ่ๆยาวๆโอ้โห นี่ โอ้ย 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 ติด มีดติด ดูนี่เลยค่ะ โอ้ย ที่ตรงนี้หลายดอกเลยสวยงามมากเลย ดูนี่ค่ะ นี่ ตรงนี้มีหลายดอกเลย เก็บสนุกมาก เออ แคทก็ได้หลายดอก พี่ลูกบอกว่าข้างบนมีเยอะอยู่ เก็บตรงนี้แล้วจะไป โหโชคดีจังเลยที่วันนี้เรามา นี่นี่นี่ ต้องดูช้าๆไปช้าๆนะคะเก็บเห็ดนี้ เฮ้ย มาค่ะลงมือค่ะพี่ลูกเป็นคนถ่าย นี่คราวนี้มีสองมือโอ้โหถนัดเลย ชอบมาก
นู่น
อืม
ก็นู่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหเห็นไหม หลายดอกนี่
อืม
เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนกลัวเหยียบ นู่นอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะนี่นะเก็บตรงนี้หน่อย
อืม นู่น
โอ้ย มาค่ะทุกคน มา โอ้โหดูนี่ค่ะ สี่ดอกเลย นี่
นั่นมีดสั้นใช้ไม่ได้นี่ เอานี่ไหม
ไม่ใช่ใช้ไม่ใช้ได้อยู่ ชอบนี่มากกว่า มีดของพี่ลูก แค่เสียวปลายมีด แหลมแหลม ดูนี่ค่ะ โอ้โหนี่สวยงามมากเลยไม่มีทากกิน ดี นี่เลยค่ะ นี่ ตรงไหนมีอีก นี่นี่ โอ้โห
โอ้โธ
เห็นก็เหยียบพอดี
นั่นข้างบนดอกหนึ่ง เอาดอก
เอาตรงนี้ก่อน ตรงที่ติดขากลัวจะเหยียบอีก โอ้ นี่นี่นี่ โอ้นี่สอระมัดระวังที่สุดแล้วนะยังไปเหยียบอีก เฮ้ย เสียดาย ไหน ดูช้าๆ
นี่ตรงนี้ตัวนี้
ไม่ติดกันมาเก็บเลย ไหนหมดแล้ว
อืม
สิ น้องจะมีอีกไหม เป็นอยู่แถวนี้เหรอ
แถวนี้ไป ต้องมีกระรอกมาขุดตรงนี้ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ
ไม่เห็น โอ้ยนี่ นี่นี่นี่
โอ้มันต้องมีตรงโน้นก่อน
อันนี้ไม่ใช่เหลืองนะเนี่ย
อืมมีตรงโน้นก่อน
นี่ โหสวยเลย
นั่นข้างหลังนั่นนั่นนั่น นั่น นี่
ข้างๆค่ะ
ข้างๆค่ะ
<laughs> บอกว่าข้างหลังดูข้างหลังไม่เห็นเลย
นั่นข้างหลังนั่น นี่
โอ้
นี่
โอ้ เนี่ยตรงนี้เห็นตัวนี้อันเล็กไม่เห็นอันใหญ่ไม่เห็น
เออแล้วก็นั่น
<laughs> โอ้โห สวยงามมากเลย มันดูดีๆกลัวเหยียบ ดูนี่เล็กมากเลย แต่ว่าดอกนี้เก็บได้ ดอกนี้ แล้วก็ดอกนี้ นี่ ดูทางนี้มีไหม ทางนี้ไม่มีหรอ อันนี้เหรอ <laughs>
นี่
นี่นี่ ดอกนี้ นี่นี่นี่ โอ้ย แอบอยู่ นี่ โอ้ยสนุกสนุก มีตามทาง โอ้ สองดอก
ต่อหน้านู่นเอง
โอ้โห เล็กๆเลยแต่ว่าถ้ากินแล้วก็ดำด้วยต้องเก็บแล้วนะเนี่ยโอ้ยนี่อ่อนนะเนี่ย
ไม่เอาเอาดอกเอาสองดอก
นะ มันเป็นน้ำเลย
นี่
โอ้โห นี่นี่นี่ ทางนี้ ทางนี้
ดอกนั้นเอาไม่ได้อะ
ตัวไหน
ดอกนี้
เอาได้ไม่เห็น <laughs> นึกว่านี้เป็นเห็ด ดอกนี้ นี่ ไหน โอ้โหนู่นนู่น ว่าดูตรงนี้แป๊บนึง นี่ แกต้องชี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพี่ลูกเห็น
นี่สองดอก
นี่ สองดอกอยู่ตรงนี้อุ้ย อุ้ย
นั่นดอกนึงนะ
ไหน
นั่นไง
<laughs> นี่ นี่
เออ ตัวเองแหละไม่เห็น
ใหญ่อยู่นะเนี่ยไม่เห็น
ตัว ตัวเองเป็นคนเก็บ
สีใต้ไม่เห็นเลย
อืม
เอาเหรอนี่เล็กนะ
จะมาเหรอ นี่นี่
ดอกนี้ก่อน เดี๋ยวกลัวเขาเหยียบ มาสิเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกอีกนะ มีเห็ดเล็กๆเยอะอยู่ ดอกที่เราเห็นแล้วก็ดอกที่เราไม่เห็นยังมีอยู่
กลัวไม่ได้กลับมา
ทำไมอ่ะ
เพราะที่อื่นจะมีเยอะกว่าไง
อ๋อ ที่อื่นมีเยอะนี่มันก็ออกเรื่อยๆก็จะเยอะ
นะ ลองดูเลย
โอ้
แปะขาโน
ดูอยู่ไม่เห็น
นี่
สองดอกเลยนะเนี่ย
นี่ข้างล่างดอกหนึ่งใหญ่ๆเนาะ
ไหนโอ้ ดูนี่ค่ะ ใหญ่มากเลย นี่ ดอกนี้ด้วย เห็นไหม โอ้โหขายาวๆเลยค่ะทุกคน
โอ้ ยาวโพด
แค่ตัดดินออกนี่
อ้ายบ่กินเด้อดินน่ะ
อ้าวก็ตัดออกไง อ้าวนึกว่าไอสกินดินบ่แม่นวะ
บ่เลย อ้ายกินแต่จิ้นละล่าเด้อ
เดี๋ยวดูนี่
ใช่บ่
ใช่
อีดอกนึง
นี่
ในดอกนึงนี่
นี่
เสียแล้วมั้ง
โอเคอยู่ นี่ โอ้โห อยู่ใต้กิ่งไม้ ดูดีๆเลย
นี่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  ดอกนี้ช่วยช่วยนี่ นี่
ไม่ใส่ขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้อยู่ นี่
นั่นนั่นนั่นดอกสองดอกนะ ในรูนั่น
เห็นอยู่
อืม
แต่ต้องดูตรงที่เราจะเหยียบก่อนกลัวจะเหยียบทุกเหตุอีกเมื่อกี้ เหยียบไปดอกหนึ่งเสียดายมากเลย
ไหนดูสิ โอ้
เห็นไหม ไม่เดี๋ยวกลับไปเทใส่
อืม
ใส่ถังจะได้เห็นชัด
อืมแม่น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  เก่งหลายเก่งหลาย
ๆไปถ่ายหน้า
เก่งหลาย
ค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วนะคะ
นี่ป่ายังซีเด้อ
เพราะว่าแคทมีงานต้องทำกลับไปทำงานกันแป๊บนึง
อืม อืมโอเค
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านแคทจะเทให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะได้เยอะขนาดไหน ไปกันค่ะ
อืม
มาค่ะดูเห็ดกัน
โอเค
โอ้โหดูผลงาน นี่ ได้เยอะนิดหน่อย
อันนี้เก็บเอาไปกินนะ
อ่า
ไม่ไม่มีให้ขายเพราะว่ามัน ไม่ได้ตัดสั้นเท่าไหร่
นี่เห็ดยังเปียกๆอยู่เลย เพราะว่าฝนอาทิตย์นี้ฝนตก ทุกวันเลย
เห็นไหมมี hopper อยู่เยอะแยะ
อ่า
หลังจากฝน ลงมาเป็น สองสามวันแล้วนะ เห็ดไม่ค่อยสวยละอืม
นี่ค่ะ เห็ดเปียกๆพอดีเอาไปกิน
อืม
โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะไปแล้วค่ะ
อืมอืม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อืมโอเคบาย